มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แต๊งพงศกรเคลื่อนไหว หลังอัจฉริยะออกรายการโหนกระแส หลังจากที่คุณหนุ่มกรรชัยได้เชิญคุณอัจฉริยะไปออกรายการโหนกระแสนะคะ หลังจบรายการทำเอาคุณอัจฉริยะถึงกับบอกว่าเสียความรู้สึกกับคุณหนุ่มมากเลยค่ะ โดยคุณอาจกล่าวว่าเหมือนวางแผนกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตั้มจะมาปอจะเข้าสาย แซนเข้าสายกระติกเข้าสายและจ๊อบเข้าสาย อย่างนี้พฤติกรรมมันเห็นชัดอยู่แล้ว ภรรยาของผมไม่เคยโกรธใคร ก็ยังโทรมาจวกพี่หนุ่มเลย พร้อมทั้งเปิดแชทให้ผู้สื่อข่าวดูว่าภรรยาไม่พอใจค่ะ คุณอัดบอกว่ามันเกินไป ภรรยาของผมเขาเสียความรู้สึกมากเลยนะ เราทำความดีเพื่อสังคม ทำไมรายการไม่เอาคนบนเรือมาดีเบตกับผม แน่จริงก็มาได้ เปิดหลักฐานให้ดูกันไปเลย ว่าโกหกอะไรสังคมกันบ้าง และอัจฉริยะนะคะยังคงยืนยันว่าตนเองมีคลิป คลิปดังกล่าวได้มานานมากแล้ว แล้วก็เปิดให้แม่ดูสองครั้ง แต่ว่าแม่เองไม่สนใจ ถ้าเกิดเขาไม่ดูเขาจะเซ็นให้ผมได้ยังไง และยังบอกว่าสาเหตุที่ไม่เปิดคลิปให้กับสังคมดู ขอให้เห็นใจผมบ้าง ของผม เดิมทีผมก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คดี ผมหมดไปกว่า ห้า ล้านบาท เงินสะสมที่เรามีต้องเอามาสู้คดี แล้วก็โดนแกล้งมาไม่รู้กี่ที คุณเองไม่รู้หรอกว่าเวลาพลเมืองดีในการทำคดีแล้วไม่ใช่เรื่องของตนเอง แล้วก็ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แล้วก็โดนฟ้อง คุณรู้ไหมมันเจ็บปวดมากเลยนะ เสียเงินด้วยแล้วก็อย่างคดีของแตงโมเองผมทุ่มเททั้งชีวิตของผมสี่เดือน แล้วผมมาเจอรายการโหนกระแสทำกับผมแบบนี้ คุณคิดว่าผมไม่เสียความรู้สึกหรอ ครอบครัวของผมมีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะ ครอบครัวของผมเองเสียความรู้สึก ล่าสุดนะคะ แต๊งพงศกรก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าดูโหนกระแสวันนี้น่าเศร้าใจมาก คนบางคนทะเลาะกัน อยากเอาชนะกัน แล้วเสแสร้งเอาคดีน้องแตงโมมาใช้เป็นเครื่องมือในการหักหน้ากัน แฮชแท็ก นิสัยไม่แมนเลย สุดท้ายทุกคนที่โพสต์เรื่องของแตงโม ก็ได้รับผลประโยชน์เช่นกัน ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามก็เยอะ โดยเฉพาะสื่อแล้วก็บรรดาทนายดัง ตัวผมเองก็ด้วยอันนี้ยอมรับ บางคนมีเจตนาที่ดี บางคนก็มีเจตนาที่จะก่อกระแส แต่ที่แย่ที่สุดก็คือคนที่มีเจตนาที่แอบแฝง แต่ว่าเสแสร้งแกล้งทำเป็นอยากจะช่วย ปลออย่าว่าพี่หนุ่มแล้วก็รายการโหนกระแสเลยนะครับ พี่หนุ่มเป็นสื่อแล้วก็เป็นคนกลาง การทำหน้าที่งานบางครั้งมันก็ไม่เป็นตามที่วางเอาไว้ ปกติพี่หนุ่มให้พื้นที่ทุกคนได้มีโอกาสพูดเต็มที่ วันนี้ก็เลยมีบางคนถือวิสาสะพาตัวเองไปออกรายการครับ แต๊งพงศกรเคลื่อนไหวหลังอัจฉริยะออกรายการโหนกระแสค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ